ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ jibbig thailand คลิปนี้เราก็จะพามาชมวัดภูม่านฟ้านะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ เจ้าอาวาสวัดภูม่านฟ้านะครับ ผู้ที่ริเริ่มสร้างปราสาทแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากชมโฆษณาของช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ที่เราไปล่าสุดเลยครับ นี่ก็เพิ่งจัดสวนนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเป็นหินแกะสลัก เป็นรูปต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นรูปพระนะครับ อ๋อ นี่ไงที่หลวงพ่อท่านประชุมนะครับ น่าจะทำสวนด้านหน้าใหม่นะครับ จัดสวนใหม่ ก็ที่เห็นจากในเดือนที่แล้วเหมือนได้ยินเสียงคุยกันอาจจะมีน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราก็พาชมกันครับ อ๋อนี่เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าเป็นรูปโค้ง เหมือนเป็นประตูทางเข้ามา แล้วก็เข้าไปไหว้หลวงปู่หินก่อนนะครับ แล้วก็มีลุงฝากมาบริจาคให้ทางวัดนะครับ พอดีน้าป่วยครับเดินทางมาให้ไม่ได้ครับ ยังไงก็ขอให้ท่านหายป่วยเร็วๆนะครับ ก็ลายแกะสลักหน้าปราสาทหลวงปู่หินครับนี่ครับ มาทีไรก็อึ้งเลยครับก็สวยงามเหมือนเดิมครับทุกรอบเลยครับ ก็เราดู บริเวณ รอบๆของ ปราสาทหลวงปู่หินครับ แกะสลัก ลวดลายได้สวยงามมากเลยครับ จัดสวนใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากครับ ก็มีอุโมงค์ต้นเฟื่องฟ้าด้วยครับ จัดสวนใหม่ครับ ตอนนี้ ก็สวยมากเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะ ปูหญ้านะครับ ร้อน ร้อนมากเลยครับครับ พอดีเราก็จะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะติดฝนครับ รอพายุหมดก่อนครับ นี่ก็เป็นศาลาแกะสลักด้วย หินครับ ด้านในนะครับ เราผมถอดรองเท้าตรงนี้นะครับ นี่ก็คล้ายๆเป็นหอบรรณาลัยครับ โอ้ร้อน นี่ก็สิงห์ครับเป็นคล้ายๆสิงห์สองลูก ก็คล้ายๆแบบ ของยุคโขมนะครับก็เป็น ผู้ พิทักษ์ปกปักสถานที่แห่งนี้ครับ เป็นความเชื่อของสมัยยุคโขมนะครับ แล้วก็เป็น ข้อบ่งถึงความเป็นแบบ มีอำนาจนะครับ อู้ร้อนร้อนร้อน โอ้นี่แกะสลักนะ ด้านบนก็แกะสลักคล้ายๆเป็นรูปฤาษีนะครับสมัยแต่ก่อนมันก็ จะใช้ฤาษีหรือพราหมณ์ทำพิธีต่างๆนะครับ ก็ สังเกตที่คอครับมี สร้อยคอประคำด้วยครับ เราเราขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ เสาก็แกะสลัก หินนะครับ ภายในด้านในนะครับ บนก็คล้ายๆเป็นโดม ทรงโค้งนะครับนี่ครับ สวยมากเลยครับ ด้านข้างแกะสลักหมดเลยครับนี่ครับ โอ้ลวดลายสวยงามครับนี่ครับก็คล้ายๆหน้าการนะครับหรือว่า สิงห์ครับ ด้านข้างก็แกะสลักครับทั้งสอง ข้างเลยครับ นี่ก็คล้ายๆเป็น รูป ของสมัยยุคโขมนะครับครับ ข้างก็เสาก็ส่วนใหญ่ก็แกะสลักครับ เฮ้ย เราเราขออนุญาตเดินรอบๆก่อน นี่ก็คล้ายๆมีหลุมนะครับ คล้ายๆแบบฝังลูกนิมิตนะครับ อ๋อแต่ละเสาก็จะมี ลายไว้อยู่ครับนี่ครับคล้ายๆเป็นพระพุทธเจ้าครับ แต่อนาคตดูแล้วน่าจะต้องมาแกะสลักครับ แต่ว่าช่างแกะสลักมีน้อยครับ ก่อสร้างที่ว่ายากแล้วก็แกะสลักก็ยากอีกครับ ครับก็ต้อง ใช้เวลาที่หลวงพ่อท่านบอกนะครับ ประมาณ เกือบสองร้อยปีครับ เพราะว่าสร้างกว่าจะเสร็จแล้วก็ ทั้งปราสาททุกปราสาทแต่ละยอดแต่ละชั้นนะครับ สังเกตครับ ต้องแกะสลักทั้งหมดเลยครับ เราเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ อ๋ออันนี้ยังไม่แกะครับ นี่ครับก็จะวาด ลวดลายก่อนแล้วก็มาแกะตามหลังครับ อื้อหือ นี่ครับ แกะสลักหมดเลยครับ อืม โอ้เป็นคล้ายเป็นระฆังยักษ์นะครับ นี่ครับ รูปแกะสลักหิน สิงห์ขนาดใหญ่ครับ ข้างบนก็เป็นหัวนาคนะครับ ห้าเศียรครับ โอ้นี่ครับ เราก็มาที่ ศาลปราสาทใหญ่ด้านหลังนะครับ ก็ ที่มีพี่ถามมาครับว่า ว่าตรงนี้เป็น แท่ไอ้แท่นสี่เหลี่ยมนี่นะครับว่าเขาไปทำอะไร ต้น ต้นไม้ครับ นี่ก็น่าจะเป็นต้นปาล์มครับ โอ้อันนี้เดินเท้าเปล่านี่ร้อนมากเลยครับ ต้องรอ แดดบดลงก่อนครับ นี่ก็ น่าจะเป็นกำแพงด้านข้างนะครับ ครับ อู้นี่ ใหญ่มากเลยครับเนี่ย พื้นนี้ปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ฉาบเลยนะครับ ก็ปีนี้มาก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พระด้านในก็ คุมไว้แล้วครับ เพราะว่านกเยอะครับ อ๋อนี่ครับ ประดับด้วยต้นปาล์มครับ สวยมากเลยครับ โอ้ร้อน อ๋อนี่ครับ พระด้านในก็ คลุมผ้าไว้แล้วครับ นกพิราบเยอะครับ ร้อนร้อน เข้าร่มก่อน ก็บริเวณรอบๆก็เป็นกำแพงครับ คล้ายๆเป็นระเบียงคดขนาดเล็กนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ ต้นปาล์มนี้ก็เข้ากับตัวปราสาทนะครับ ก็ท่านคิดเห็นยังไงก็แสดงข้อความมาด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ ก็เป็นรูปที่ ผมถ่ายไปนะครับ ผมก็ว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชมที่พี่เขาแกะสลักนะครับ พี่ผู้หญิงที่แกะในเดือนที่แล้วนะครับ ว่าเขาแกะไว้ถึงไหนแล้วครับ ก็ขออนุญาตพี่เขาขึ้นไปถ่ายครับ ก็นี่ครับ ก็เริ่มเป็นลวดลายแล้วครับ เริ่มสวยงามแล้วครับ จากครั้งที่แล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาแกะนานเลยครับ ฝั่งด้านข้างก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นนาคนะครับ ก็แกะสลักเหมือนกันครับ สวยงามมากเลยครับนี่ครับ ก็เป็นลายยุคปัจจุบันนะครับ ผสมผสานยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับ ก็ ลายจากปราสาทพนมรุ้งนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ แกะเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่ครับ ลายทั้งหมดไม่แน่นะครับ อนาคตทางวัดก็อาจจะจดลิขสิทธิ์ไว้อะครับ ก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้ฝีมือเลยนะครับนี่ครับ และที่สำคัญก็ต้องมีความอดทนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศช่วงบ่ายนี้ร้อนมากเลยครับ ส่วนทางด้านล่างหลวงตาก็แกะอยู่ครับ นี่ครับท่านกำลังแกะเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปชมใกล้ๆครับ นี่ท่านบอกก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับ ก็ค่อยๆแกะไปครับนี่ครับ สามเดือนนี่ก็แต่ละด้านนะครับนี่ครับ ท่านก็แกะไปด้วยก็คุยกับผมด้วยนะครับ พอดีต้องตัดเสียงออกนะครับ พอดีมีเสียงเพลงดังนะครับ ก็งานสร้างปราสาทหินที่ว่ายากแล้ว ที่สำคัญก็เอามาแกะสลักด้วยครับ โดยเฉพาะปราสาทขนาดใหญ่นะครับ ทุกมุมทุกจุดด้านบนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะต้องแกะสลักไว้หมดเลยครับ แต่ละท่านนี่ก็มีประสบการณ์หลายปีเลยครับ บางท่านก็ ห้าปี สี่ปี หกปีครับ หลวงตาก็บอกเมื่อยครับ เดี๋ยวขอพักก่อน ก็นี่ครับ ก็เฉพาะด้านนี้นะครับ หลวงตาก็บอกใช้เวลาแกะมาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ เฉพาะด้านเดียวครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเตรียมตัวขึ้นไปแกะเหมือนกันนะครับ ก็ได้ร่างแบบไปแล้วครับ นี่ครับ ดูลายครับ สวยมากเลยครับ แกะสลัก ทั้งหมดเลยครับ ส่วนด้านนี้หลวงตาก็บอกหลวงตาแกะเองครับ เพราะว่าตอนเรามาก็เห็นหลวงตาร่างแบบไว้อยู่ครับ นี่ครับ ด้านบนครับ ก็เตรียมตัวจะแกะสลักแล้วครับ เพราะว่าส่วนหน้าบันนี่ก็เริ่มตัด เป็นลวดลายไว้แล้วครับ ก็เหลือแกะสลัก ฝั่งนี้ก็แกะสลักไว้อยู่ครับนี่ครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ ก็เป็นลายเป็นคล้ายๆ ของหอบรรณาลัยนะครับ ที่หลวงตา ได้กล่าวไว้นะครับ นี่ครับ ก็แต่ละฝั่งนี้มีประมาณ สามถึงสี่ หอบรรณาลัยครับ ก็ทั้งเสาก็แกะสลักลายครับ แล้วก็ ด้านมุมด้านบนส่วนไหนที่มีหน้าบันนี่ก็แกะสลักด้วยครับ ฝั่งนี้ก็ที่พี่เขาแกะกันนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นน้องกวางนะครับ จิตอาสาที่มาหัดแกะสลักนะครับ น้องก็บอกอยู่ได้ประมาณสามเดือนแล้วครับ ก็ทดลอง แกะสลักครับ ก็ยังเป็นการฝึกแกะลวดลายต่างๆก่อนนะครับ บางครั้งส่วนไหนที่ไม่สำคัญก็ต้องตัดออกครับนี่ครับ เพื่อ ทำเป็นร่องเข้าไปครับ ก็แกะหินนะครับ หินนี่ก็มี ลักษณะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็ต้องแกะยากหน่อยครับ แกะเสร็จแล้วก็ตอกซิวเข้าไป นำเป็นร่องอีกครับ ก็เป็นจุด ทางด้านหน้านะครับ ที่มีปราสาท สาม ปราสาทด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ หน้าทางเข้าเลยครับ นี่ครับ สามปราสาทด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปดูหลวงตาทำมุกกันนะครับ
ก็อันนี้ก็ หัดแกะสลักครับ อันนี้ก็มาทำมุกทางฝั่ง ด้านซ้ายแล้วนะครับ ก็ เดือนที่แล้วหลวงตาทำประมาณฝั่งนั้นครับเนี่ยตัดจากเสาหิน
ครับ ก็ทำมุกนะครับ ก็ตัดจากเสาเลยครับ ไม่ใช่เอามุกมาประกบเสานะครับนี่ครับ ข้างหน้าหลวงตาบอก ให้เข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปถ่าย ตอนที่หลวงตาทำใกล้ๆครับ
ใช้แมนครับฝุ่น
บางครั้งก็ต้องสวมหน้ากากด้วยครับ สวมแมสด้วยครับ พอดีฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับทำเป็นมุกเสร็จก็ เจียด้วยครับ หลวงตาก็บอกนะครับ นี่ครับ อนาคตก็ จะนำ รูปปั้นแกะสลักสิงห์นะครับ มาไว้ด้านหน้านะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ ของแต่ละประตูครับ
ทำเป็นมุกนะครับ
ก็พื้นด้านล่างก็ยังตัดทำเป็นมุกสวยงามเลยครับ แล้วก็สลักเป็นร่องไว้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ครับ ท่านรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปแล้วก็จะพามาชมการตัดหินนะครับ ของในวัดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ